พลัง อธิษฐานยามดึก วันนี้เรามาร่วมกันอธิษฐานกับอาจารย์นิรุตและอาจารย์สมบัติจันทร์ก้อน พลัง อธิษฐานยามดึก มนุษย์เราทุกคนต้องการมีชีวิตอยู่อย่างมีคุณค่า มีชีวิตเป็นคุณ ไม่ใช่เป็นโทษต่อผู้อื่น ชีวิตมีค่า ไม่ใช่ไร้ค่าทั้งต่อผู้อื่นและต่อตนเอง พระวจนะของพระเจ้าสอนเราถึงแนวทางการมีชีวิตอยู่อย่างที่มีคุณค่าที่สุด ก็เป็นเรื่องที่เราต้องเรียนรู้กันละครับ เป็นเรื่องที่เราจะต้องประพฤติปฏิบัติตาม แล้วชีวิตของเราจะมีคุณค่าอย่างแท้จริงในชีวิต เรามาฟังพระธรรมที่ท่านแบ่งปันเอาไว้ใน1 ทิโมธีบทที่ 6 ข้อ 17 ถึงข้อ 19 ตักเตือนคนที่มั่งมีอยู่ฝ่ายโลก ชีวิตของเขาจะมีประโยชน์ จะมีคุณค่าก็ต่อเมื่อ ไม่มีทิฏฐิ ไม่มั่นใจในตัวเองเกินไป จนละเลยคำตักเตือนจากพระเจ้าหรือคำเตือนสติจากมนุษย์ ไม่มีมุ่งหวังในทรัพย์ที่ไม่เที่ยง ในโลกนี้ วันนี้รวย พรุ่งนี้อาจจะจนได้ รวยมากก็ไม่ได้รับประกันว่าจะมีคนรักมาก บางคนรวยมากแต่มีคนเกลียดมาก ชีวิตไม่มีความสุข บางคนรวยมาก แต่ โรคภัยไข้เจ็บคุกคามอย่างหนัก อายุสั้น ตายก่อนกำหนด หาเงินทองได้มากมาย มุ่งมั่นในทุกๆวัน ตั้งแต่เช้าจดค่ำ เพื่อที่จะมีเงินทอง สุดท้ายก็ต้องไปรักษาตนเองจนสิ้นชีวิต ครับ ทรัพย์สินเงินทองเป็นเพียงปัจจัยแต่ไม่ใช่หัวใจในการที่จะดำเนินชีวิต ทรัพย์สินเงินทอง เป็นเครื่องอำนวยความสะดวกสบายของชีวิตก็จริง แต่ไม่ใช่สิ่งที่กำหนดความสุขของชีวิตที่แท้จริงได้ เพราะการมีเงินไม่ได้เป็นเรื่องผิด แต่การที่เราหลงไหลรักเงิน ต่างหากที่ผิด และนำชีวิตเรามาถึงความเสื่อมสูญสลายไปอย่างน่าเสียดาย ครับกระทำดีทำดีให้มากๆ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ไม่เห็นแก่ตัวนะครับ ถูกต้อง ไม่จำเป็นจะต้องรอมีมากแล้วค่อยทำดี เพราะว่าถ้าเราบริหารจัดการชีวิตที่ถูกต้องที่แท้จริง ก็คือการจัดการเรื่องการเงิน แต่มีไม่มากก็สามารถช่วยคนอื่นได้มากได้เช่นกัน เพราะการทำดีการเอื้อเฟื้อความเมตตาส่งผลให้เรามีคุณค่าชีวิตในโลกนี้ และเป็นการวางรากฐานที่ดีในโลกหน้าด้วย และเป็นแบบอย่างให้แก่ครอบครัวกับชีวิตที่จะเป็นแบบอย่างแก่ลูกหลานภายในครอบครัวหรือคนที่เรารู้จัก อาจารย์คู่พระพรอุปถัมภ์ อัครทูต ได้แบ่งปันหนุนใจให้เราใคร่ควรอธิษฐานร่วมกับพระวิญญาณบริสุทธิ์พระผู้ช่วยให้รอดพลังอธิษฐานยามดึกจะเกิดผลในชีวิตตั้งแต่เช้าถึงดึกคืนวันนี้ก่อนที่เราจะนอนหลับพักผ่อน เราผิดพลาดหรือสำเร็จอะไรปัญหาอะไรบ้างที่เผชิญมาทั้งวันพรุ่งนี้เช้าจะเป็นแสงสว่างแห่งชีวิตและเป็นพระพรขอเราร่วมกันอธิษฐานภายในครอบครัวพระวิญญาณบริสุทธิ์พระผู้ช่วยรอดทรงสถิตอยู่กับเรามีองค์พระเยซูคริสต์เป็นสหายเลิศคอยปรึกษาแนะแนวทางแก่เราตลอดเวลาขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ